ไปเลย
อืมตำถั่ว
อ้าว
แซ่บแซ่บ อืม
จุ่มลงไปแล้ว อ่ะอืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาพ้อแม่เจี๊ยบกันอีกแล้วเด้อมากับ
น้องปุ้น
น้องปุ้นมากินข้าวนำกันจ้า
คำแรก
คำแรกของปุ้น
อือหืออยากกินน้ำอ่ะ
คำแรกของแม่เป็น ตำถั่ว
ผักกันจอง
อืม อืม
อืม
บอกทุกคนหน่อยวันนี้มีอะไรมั่ง
อืมตำถั่ว คอหมูย่างน้ำจิ้มคอหมูย่างแล้วก็แคบหมูแล้วก็ปลาทอดแล้วก็ ผักมะเขือ
อืม
ผักกันจองแล้วก็ผักกะหล่ำ
โอเคครับ มาแซ่บๆอืม
อ่ะอืม
อืม ข้าวเหนียวไหมลูก
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
แล้วก็จุ่มกับอันนี้
อืมมะเขือ อืม
อืมแต่ทำไมให้ดู เอาทำให้แม่นะ อืม ถ้วยอะไรไม่รู้
<laughs> เพื่อความสนุก อืม
อืม
อืม หล่น
ไม่ทำ
<laughs> ไม่ต้องทำแบบไม่หล่น มะเขืออ่อน อืม
มันไม่เป็นอันนี้เลยนะ
อืมคอหมูย่างอร่อยไหม อืม อร่อย อืม อืม อืม
ไปเลย
อืมตำถั่ว
อ้าว
แซ่บแซ่บ อืม
จุ่มลงไปแล้ว อ่ะอืม อ่ะ ลืมไป
อืม อร่อยไหม ปลาร้านัวเนาะ
อร่อยมาก
ตำถั่วป้าอร่อยมาก กินกับข้าวบ้านๆจ้า อืม
อืม
อืม ปลา อืม อืม กินแซ่บกินนัว อืม หิว หิวข้าว อืม อืม ใครชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะตำยำตามแม่แม่เจี๊ยบกับน้องปุณครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปกินกันต่อเนาะ
ค่ะอร่อยเลย
ขอบคุณครับลูก